สวัสดีค่ะ พบกับ Fun Fun Healthy สไตล์ครูวาด วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยอาหาร วิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ หันหน้าหาจอและรอชมครูวาดกันเยอะๆนะคะ และจุดประสงค์สำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถอธิบายเกี่ยวกับหน้าที่ของระบบย่อยอาหารได้ สามารถวาดภาพระบายสีอวัยวะภายในที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารได้ และเห็นความสำคัญของระบบย่อยอาหารที่มีต่อสุขภาพ การเจริญเติบโตและพัฒนาการค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กับครูวาดหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูวาดมาเลยค่ะ ว่าแต่อุ๊ยกุ้งเผาน่ากินจังเลย เดี๋ยวครูวาดแวะทานแป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆ
ก่อนอื่นเรามารู้จักอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารแบบคร่าวๆกันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางการเดินของอาหารแล้วค่ะ อันดับแรกเลยนั่นก็คือ ปากค่ะ เป็นปราการด่านแรกเลยนะคะ ที่อาหารจะต้องผ่านค่ะ หลังจากปากแล้วเรามาดูส่วนต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือหลอดอาหารค่ะ ต่อไปค่ะ กระเพาะอาหาร ตับ ถุงน้ำดี ตับอ่อน ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนักค่ะ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะคะ ส่วนรายละเอียดติดตามในเฟรมต่อไปเลยค่ะ อวัยวะแรกในการย่อยของเรานั่นก็คือ ปากค่ะเอาไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเมื่อยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูส่วนแรกเลยค่ะ นั่นก็คือฟันค่ะ ฟันที่อยู่ในปากมีหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารทำให้อาหารจากชิ้นใหญ่กลายเป็นชิ้นเล็ก หรือที่คุณครูได้พูดไปแล้วนั่นก็คือการย่อยเชิงกลนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สีแดงเชียวนั่นก็คือลิ้นนั่นเองค่ะ เจ้าลิ้นเนี่ยเขามีหน้าที่ในการคลุกเคล้าอาหารให้สัมผัสกับน้ำลายได้อย่างทั่วถึงแล้วค่ะ ซึ่งน้ำลายนั้นจะมีน้ำย่อยที่ชื่อว่าอะไมเลสค่ะ เจ้าอะไมเลสเขามีหน้าที่เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ ซึ่งเราเรียกว่าการย่อยทางเคมีนั่นเองละค่ะ แต่ว่าหลังจากที่จากแป้งเป็นน้ำตาลแล้วร่างกายยังดูดซึมไม่ได้นะคะ เพราะบริเวณปากไม่ได้มีอวัยวะในการดูดซึมค่ะ เขาแค่เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลเท่านั้นเองค่ะ เล็กเกร็ดน้อย รสชาติที่เราสามารถรับรสได้จะมีรสเปรี้ยว หวาน เค็ม และขมนะคะ ซึ่งเด็กๆ คะ บนรูปนี้คือรูปลิ้นค่ะ ลิ้นของเรานี้จริงๆ แล้วจะมีจุดรับรสชาติได้ทั่วเลยค่ะ ได้ทุกรสชาติเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเด็กๆ สังเกตที่หมายเลขต่างๆ บนลิ้น อันนี้คือจุดที่สามารถรับแต่ละรสชาติได้ดีเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าแต่ละจุดรับรสอะไรบ้างนะคะ หมายเลข1ค่ะ เป็นบริเวณโคนลิ้นของเรา เขาจะสามารถรับรสขมได้ดีเป็นพิเศษค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลข2เป็นบริเวณข้างของด้านข้างของลิ้นนะคะ จะเป็นจุดที่รับรสเปรี้ยวได้เร็วกว่าจุดอื่นค่ะ หมายเลข3นะคะ ก็เป็นด้านข้างของลิ้นเช่นเดียวกันค่ะ เป็นบริเวณที่รับ รส เค็มได้ดีกว่าจุดอื่นค่ะ และหมายเลข4ค่ะ ถ้าเด็กๆลองแลบลิ้นออกมาปลายลิ้นของเราเลยละค่ะ จะเป็นบริเวณที่สามารถรับรสหวานได้ดีกว่าจุดอื่นค่ะ ต่อไปค่ะ หลอดอาหาร ซึ่งหลอดอาหารนี้เขาจะทำหน้าที่หดตัวและบีบตัวนะคะ เพื่อให้อาหารนั้นลงสู่กระเพาะอาหารค่ะ โดยมีการขับน้ำเมือกช่วยให้อาหารนั้นไหลผ่านได้สะดวก เด็กๆสังเกตคัพเค้กนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อหดตัวและคลายตัว ก็จะดันให้อาหารนั้น เคลื่อนที่ไปยังอวัยวะในการย่อยลำดับต่อไปค่ะ ซึ่งบริเวณคอหอยก็จะมีช่องเปิดเข้าสู่หลอดลมและหลอดอาหาร โดยส่วนบนของหลอดลมจะมีแผ่นกระดูกอ่อนปิดกั้นกันอาหารไม่ให้เข้าสู่หลอดลมค่ะ แต่ถ้านักเรียนคุยกันหรือเล่นกันเวลาที่รับประทานอาหาร อาหารนั้นก็อาจจะเล็ดลอดไปยังหลอดลมได้ ก็เกิดอาการอาหารกระเด็นออกจากจมูกนั่นแหละค่ะ เด็กๆ คะ คุณครูขอย้ำนะคะว่าหลอดอาหารนั้นไม่ได้มีหน้าที่ในการย่อยหรือดูดซึมค่ะ เขาแค่ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอาหารเท่านั้นเองนะคะจำเลยค่ะ หลอดอาหารไม่ได้มีหน้าที่ในการย่อยหรือดูดซึมนะคะ เป็นเพียงทางผ่านของอาหารเท่านั้นเองค่ะ อวัยวะในการย่อยลำดับต่อไปค่ะ นั่นก็คือกระเพาะอาหารค่ะ เด็กๆสังเกตรูปร่างของกระเพาะอาหารนะคะ เขามีลักษณะเป็นถุงค่ะ คล้ายตัว J มีขนาดประมาณ 45-50 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้ไม่ต้องกังวลค่ะว่าจะจุอาหารได้น้อย เพราะถ้ามีอาหารเมื่อไหร่ เขาจะสามารถขยายได้อีกประมาณ 10-40 เท่าเลยล่ะค่ะ ซึ่งกระเพาะอาหารนี้ก็จะมีการผลิตน้ำย่อยนะคะ ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดค่ะ ย่อยอาหารประเภทโปรตีนจำนะคะเด็กๆ บริเวณกระเพาะอาหารจะทำหน้าที่ย่อยอาหารประเภทโปรตีนค่ะ โดยโปรตีนน้ำย่อยนะคะที่ผลิตนะคะก็คือน้ำย่อยเปปซินที่ย่อย พวกโปรตีนประเภทเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็น้ำย่อยเรนนินค่ะทำหน้าที่ย่อยโปรตีนในน้ำนมค่ะ โดยกระเพาะอาหารเขาจะทำการบีบตัวนะคะ เพื่อให้อาหารเนี่ยแตกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำย่อยในกระเพาะนะคะ กลายเป็นสารอาหารที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้แต่ เด็กๆคะกระเพาะอาหารทำหน้าที่ย่อยโปรตีนอย่างเดียวนะคะ กระเพาะอาหารไม่ได้ทำหน้าที่ในการดูดซึมนะคะ ทั้งหมดจะถูกส่งต่อไปยังอวัยวะต่อไปค่ะ อวัยวะต่อไปในระบบย่อยอาหารนั่นก็คือลำไส้เล็กค่ะ เห็นบอกว่าลำไส้เล็กจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เล็กเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรากางลำไส้เล็กออกมาเนี่ยความยาวของเขาเนี่ยจะยาวอยู่ที่ประมาณ 7-8 เมตรเลยค่ะ ถ้านักเรียนนึกไม่ออกมองความกว้างของห้องเรียนเราประมาณนี้เลยละค่ะ ซึ่งลำไส้เล็กนี้เขาจะทำหน้าที่หนักกว่าอวัยวะอื่นๆในระบบย่อยนะคะ เพราะว่าเขาทำหน้าที่ย่อยอาหารทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน และ อีกอันนึงเลยคือเขาจะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารค่ะ ซึ่งถ้าน้ำย่อยในลำไส้เล็กเนี่ยไม่พอนะคะ เราก็จะได้รับความอนุเคราะห์นะคะ ตับค่ะ ตับเขาจะผลิตน้ำดีค่ะ เพื่อทำให้ไขมันเนี่ยมันแตกตัวมีขนาดเล็กลง จากนั้นตับอ่อนก็จะผลิตน้ำย่อยค่ะทำให้เป็นสารอาหาร แล้วลำไส้เล็กก็จะดูดซึมไปใช้นั่นแหละค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูได้เอ่ยถึงอวัยวะหนึ่งนะคะที่ช่วยเหลือลำไส้เล็กนะคะในการย่อยไขมันใช่ไหมคะ นั่นก็คือบริเวณนี้เลยค่ะ ตับค่ะ นะคะคุณครูขออนุญาตขยายตับให้นักเรียนได้เห็นชัดๆนะคะ นี่คือรูปร่างของตับค่ะ ซึ่งตับนี้เป็นต่อมที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายเลยค่ะ เขาจะอยู่บริเวณช่องท้องใต้กระบังลมค่ะ โดยหน้าที่สรุปของเขาก็คือสร้างน้ำดีช่วยทำให้ไขมันแตกตัว เพื่อเพิ่มผิวสัมผัสให้สัมผัสกับน้ำย่อยได้อย่างทั่วถึงค่ะ และอีกหนึ่งอวัยวะนะคะที่เขาช่วยลำไส้เล็กในการย่อยไขมันนั่นก็คือตรงนี้เลยค่ะ ตับอ่อนค่ะ ซึ่งตับอ่อนนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยหลายชนิดเลยนะคะเพื่อทำการย่อยแป้ง โปรตีน และไขมันค่ะ โดยมีต่อมไร้ท่อควบคุมน้ำตาลในเลือด สร้างสารที่เป็นด่างกระตุ้นให้น้ำย่อยในลำไส้เล็ก สามารถทำงานได้ดีโดยเฉพาะเอนไซม์ค่ะ และอวัยวะสุดท้ายในระบบย่อยอาหารนั่นก็คือลำไส้ใหญ่ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในระบบย่อยอาหารนะคะ แต่ลำไส้ใหญ่ไม่ได้มีหน้าที่ในการย่อยเลยค่ะ แต่ว่าลำไส้ใหญ่นี้เขาทำหน้าที่ดูดซึมน้ำแร่ธาตุวิตามินบางชนิด แล้วก็กลูโคสเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำนะคะ ในลำไส้ใหญ่เนี่ยจะไม่มีการย่อยนะคะคุณครูขอย้ำเลยนะคะเขาทำหน้าที่ดูดซึมอย่างเดียวค่ะ โดยส่วนต้นของลำไส้ใหญ่เนี่ยจะมีไส้ติ่งอยู่ นะคะ ซึ่งไม่ได้ช่วยย่อยอาหารแต่อย่างใดเลยค่ะ และส่วนปลายของลำไส้ใหญ่นะคะ ก็คือลำไส้ตรงค่ะ เชื่อมต่อไปยังทวารหนักนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตเส้นทางการเดินของพี่อุนจินะคะ หลังจากที่ มาจาก ลำไส้เล็กแล้วเขาก็จะมาสู่ลำไส้ใหญ่นะคะ จากนั้นเขาก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือกากอาหารนะคะ ซึ่งร่างกายเราไม่ได้ใช้ แต่ถ้าอยู่นานๆ กากอาหารนี้จะถูกลำไส้ใหญ่ดูดซึมน้ำนะคะ แร่ธาตุวิตามินก็จะทำให้กากอาหารนั้นแข็งตัวค่ะ และถ้าแข็งตัวเมื่อไหร่ ก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าท้องผูกอุจจาระแข็งนั่นเองละค่ะ และตอนนี้พี่อุนจิต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ๋อม
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ช่วงท้าพิสูจน์ การบ้านวันนี้ให้นักเรียนตอบคำถาม 5 ข้อ ลงในสมุดแล้วถ่ายรูปส่งงานทางไลน์หรือ Facebook ก็ได้นะคะ ที่ Facebook wasana paopan หรือ ID Line KRUWAS 060921 และหากนักเรียนมีข้อสงสัยติดต่อที่ 0890201053 ค่ะ